ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยานฉันนะพลทหารปูติน
ตายแต่ฉันไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่คือยานของฉันเองเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจสู้กับพวกตั๊กแตนยักษ์กัน โอ้ให้ตายเหอะนี่ใครกันอะเข้ามาในยานฉันอะ
เฮ้ย นาย
พวกนี้เขาน่าจะเข้ามาจอยห้องอะเอาเป็นว่าเขาจะช่วยเราสู้แล้วกันก่อนจะขึ้นกระสวยไปสู้นะฉันอยากให้พวกเรา รักกันไว้แหละ นี่คืออ้อมกอดแห่งเสรีภาพอะ
โอเค
แล้วก็ลงไปกัน ลงกระสวยไป นายมีเพื่อนแบกแล้วล่ะตอนนี้ แล้วก็นี่เป็นที่ลงนะพวกนายก็แค่บอกฉันว่าอยากลงตรงไหนอยากลงตรงไหนนะ อยากลงตรงไหนอยากลงตรงไหนสุดท้ายฉันก็จะ ไม่เลือกที่พวกนายลงอยู่ดีฉันจะเลือกตรงลงตรงนี้ โอเค ทีนี้นายก็เลือกอาวุธใส่นะ พลทหาร พอใส่เสร็จนายก็กด ready นะ และทีนี้กระสวยเราก็จะไป ลงยังจุดที่เรา mark ไว้เมื่อกี้
ให้ตายเถอะจ้า
กำลังเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ
นี่บ้าอะไรเนี่ย ตายเถอะฉันแมวหัว
<laughs> นี่นายเป็นคนพื้นที่ไหนกันเนี่ย โอเค กำลังจะ landing ภายใน 3 2 1
ให้ตายเถอะจ้า
เอาละอันดับแรกคือการเคลียร์พื้นที่นะ เคลียร์พื้นที่เสร็จตรงนี้ปลอดภัยใช่ไหมนายก็สามารถเรียกกระสวยอาวุธแกได้เลย แกเรียกปืนของนาย โยนไปอย่าโยนใส่หัวเพื่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนมันจะเอาปืนนายอะ อะไรอะ
ญาติครับจ้า
ว่าไง
มันเรียกยังไงครับจ้า
นายต้องกด control ที่ มือของนายน่ะแล้วก็นายก็กด audition น่ะเป็นรูปคำสั่งด้านซ้ายบนน่ะนายกด audition กด control ค้างไว้น่ะแล้วก็โยนไป โอเค
ให้ตายเถอะจ้า
แล้วนายก็ดูเวลากำลังจะมาปืนนายกำลังจะมาภายใน8 7 6 5 4 3 2 1มาแล้ว นายก็เอาปืนแกไป โอเคไม่มีอะไรมาตามฉันมา แกพยายามยิงไอ้ตัวเล็กๆนะเดี๋ยวฉันจะยิงตัวใหญ่ให้ ไอ้ตัวใหญ่มันอ้วกใส่นายนายตายเลยนะนายต้องระวังมันไว้ไอ้ตัวใหญ่อะ ไอ้ตัวเล็กมันแค่เป็นจี้จี้นายปราบไอ้ตัวเล็กเดี๋ยวฉันจะยิงตัวใหญ่เอง โอเคเคลียร์ ตามไปตามเพื่อนไป นายเห็นภารกิจหรือเปล่าสีส้มคือภารกิจเรานายจัดการตัวเล็กนายอย่า ไอ้บ้าตายเถอะอย่ายิงหลังฉันสิ นายต้องรีบมาละมันมาเต็มหลังนายเลย ท่าไม่ค่อยจะดีละ โอเค
Requesting sentry.
นายรีบวิ่งมาวิ่งมาข้างหน้าปูติน
Mag's empty.
อยู่แถวๆนี้ไว้ฉันกำลังเรียกป้อมปืน ฉันกำลังเรียกป้อมปืน เคลียร์พื้นที่ไว้เคลียร์พื้นที่ไว้อย่าแตกกัน คุมการป้อมปืนไว้
Mag's empty.
คุมการป้อมปืนไว้ ป้อมปืนพังป้อมปืนพังดูแลตัวเอง นายระวังเหยียบไข่มันด้วยอย่าไปเหยียบไข่มัน ปูตินอยู่กับเพื่อนไว้ปูตินอยู่กับเพื่อนไว้ โอเค ตอนนี้เพื่อนฉัน โอเคนะต้องไปทำลายรังมันก่อนสีแดงๆคือรังมัน นายต้องกด G โยนระเบิดเข้าไปในรังพวกมัน รังพวกมันคือสีส้มๆเห็นหรือเปล่า โยนไป ปูตินถอยมาอย่าไปยิงตัวใหญ่นายต้องยิงตัวเล็ก นายมีระเบิดใช่ไหมนายกด audition แล้วก็โยนระเบิดเข้าไปในรังมัน
Orbital inbound.
เห็นไฟสีแดงหรือเปล่าอย่าไปอยู่ใกล้นะ คุมกันสักแป๊บนึงฉันเติมลูกกระสุน โอเคคุมกันฉันหน่อยคุมกันฉันหน่อย โอเค ปูตินนายไปไหนละ ให้ตายเหอะนี่มันรังมัน นายรอฉันแป๊บนึง ไอ้เวเลย
Calling in reinforcements. Reinforcing.
ฉันบอกแล้วว่านี่ไม่ได้ขี้ๆนะ มันไม่ใช่ขี้ๆที่ดีอ่ะ มันคือสนามรบมันคือสงคราม ปูตินฉันต้องการนายตอนนี้ ฉันโดนไอ้ตัวใหญ่ลุมอยู่สองตัวตอนนี้ ปูตินนายหมายเลข C2 ใช่ไหมตอนนี้ โอเค นาย C2 ใช่ไหมปูติน เคลียร์ไอ้ตัวเล็กให้ฉันหน่อยจะเติมลูกกระสุนแป๊บนึง เพื่อนเราชิบหายไปละ ต้องเรียกเพื่อนมาช่วย ไอ้พวกนี้มันกระหลงป่งแท้ๆที่จะมาช่วยฉันในกองพันฉัน กองพันฉันไม่ต้อนรับคนอ่อนแอ นายอย่ายิงหลังฉันอีกละ นายเห็นคำสั่งว่า reinforce หรือเปล่าอันนั้นเป็นการเรียกเพื่อนมาช่วยนะถ้าเวลาเพื่อนตายนะ อย่าออกจาก area นายเดินเข้ามา อย่าเดินออก area เดินเข้ามาเดินเข้ามา โอเคตอนนี้ภารกิจเราชิบหายกันหมดละโอเค ไอ้ตายเหอะ ไอ้ปูตินแกโยนระเบิดใส่ฉันทำไม ปูตินนายต้อง ไอ้ตาย ใครโยนระเบิดวะเนี่ย นายจะโยนระเบิดนายต้องบอกเพื่อนด้วยรู้ไหม ก็มันขึ้นว่าฉันตายเพราะว่าแกแหละ โอเคฉันว่าพื้นที่น่าจะเคลียร์ละ เราอยู่ด้วยกันก่อน โอเคเราไปทำภารกิจสีส้มกันนะไปทำลายรังพวกมันกัน อย่าว่าแต่ทำลายรังเลยตอนนี้ แค่ต้านพวกมันไว้ก็ลำบากแล้ว ให้ตายเออ ฉันบอกนายแล้วว่ามันไม่ได้ง่ายๆนะแถวนี้แหละมันเถื่อน เราต้องอ้อมพวกมันไป นายกดดูแผนที่กดอุ้ยไม่ได้อะมาทางนี้ไม่ได้นายต้องไปทางนู้นกดแท็บแล้วดูแผนที่นะเปิดแผนที่ดูไว้แล้วก็ไปสีแดงๆอะโยนระเบิดใส่รังมัน เดี๋ยว เราอย่าออก area ปูติน นายต้องกดฮิวไว้ด้วย ฉันกำลังช่วยนายอยู่ปูติน ไอ้ตายเออนายตัวแตกต่อหน้าฉันเลย ตายเหอะเยอะเป็นบ้าเลย ปูติน <laughs> ปูตินนายต้องเอาตัวรอดให้ได้มาอยู่ใกล้ๆฉัน <laughs> ปูติน ให้ตายอะ นายลงมาตายชัดๆ <laughs> จะเรียกนายมาไปไกลๆแล้วกัน โอเค ไอ้ป้อมปืนเวเดอร์ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย ยังมีอะไรให้เราปกป้องอีกเหรอนอกจากตัวเองตอนนี้ ไอ้ตายอะ หน่อยนะ ยิงมันยิงมัน ยิงที่ตูดมันยิงที่ตูดมันไอตัวนี้นายยิงเข้ายิงที่ตูดมัน <laughs> เดี๋ยวไปหาเพื่อนก่อนไปหาเพื่อนเพื่อนกำลัง เพื่อนเรียก supply ปะนายไปเก็บ supply ด้วย ระเบิดนายปาระเบิดไปที่มันตอนนี้แล้วก็ อยู่ตรงนี้ต้านไว้รอผมมันไว้ ต้านโฮมมันไว้ระเบิดจะมาภายใน1 0ระเบิดมาแล้ว ไม่โดนว่ะปูติน นายต้องยิงมาละตอนนี้ ให้ตายเถอะปืนฉันพังอีก ฉันไม่มีหาอะไรใช้เลยตอนนี้ <laughs> เราว่ามันอ้วกใส่อ้วกมันแรงมาก เราต้องหลบจากที่นี่ละปูติน ถ้าไม่ดีละตอนนี้เพื่อนเราทำลายรังมันไปละเราไปจอยกับเพื่อนที่ DC กัน DC ไปยัง DC ฉันจะยิงต้านไว้ โอเคมา ช่วยอยู่ช่วยอยู่นายมา ไปหาเพื่อนที่ DC โอเค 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 เราพ้นจากมันละ ไปหาเพื่อนที่ DC ตอนนี้เพื่อนเราทำลายรังไปละ ฉันไม่แน่ใจว่าเราจะผ่านภารกิจนี้หรือเปล่า
มีอีกรังหนึ่งจ้า
เพื่อนเราจะไปทำลายรัง โอเค ฉันขอ เดี๋ยวก่อนนะไอตัวนี้ยังตามมาอยู่ ยิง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 มันยิงมัน โอเคเรียบร้อย คุ้มกันฉันแป๊บหนึ่งฉันเติมลูกกระสุนแป๊บหนึ่งโอ้ยให้ตายเถอะลูกกระสุนฉันหมด ไปหาเพื่อนไปหาเพื่อน โอเค อยู่ในแถวป้อมปืนไว้นั่นป้อมปืนเพื่อน ฉันจะเรียกป้อมปืนนะ อยู่แถวนี้ไว้ปลอดภัย แล้วก็ โอเคไม่น่ามีอะไรตอนนี้ เพื่อนเรากำลังบู๊อยู่ไปช่วยเพื่อนเร็ว ช่วยเพื่อนต้านไว้เพื่อนกำลังจะระเบิดรังมัน อยู่แถวนี้ไว้ป้อมปืนมีเยอะปลอดภัย ระเบิดจะมาภายในศูนย์ ระเบิดรังมัน โอเคเพื่อนเราตาย นายชุบเพื่อนหน่อยนายชุบเพื่อนหน่อย เรียกเพื่อนมาแถวนี้เรียกเพื่อนมาแถวนี้ โอเค ตอนนี้รังมันน่าจะเรียบร้อยฉันไประเบิดรังมันแป๊บนึง นายต้องจอมระเบิดเข้ารังมันนะ
จ่าอย่าแย่งผลงาน How about a nice cup of liver tea?
โอเคเรียบร้อยระเบิดรังมัน เดี๋ยวมารอเอา supply ตรงนี้ที่ฟ้าๆดิ เอายากับพวกลูกกระสุนสักหน่อย ตอนนี้เราเริ่มตั้งหลักกันได้แล้วเมื่อกี้มันชุลมุนมาก โอเคฉันจะเติมลูกกระสุนแป๊บนึง ให้ตายเหอะ นี่นาย ลูกกระสุนฉัน ไม่ครบว่ะ แกเอาไปหมดละปูติน ปืนใหญ่ไม่มียิงตัวใหญ่อะตอนนี้ โอเค นายต้อง ยังไงก็ได้นะนายต้องสละชีพโอเคเพื่อนระเบิดรังละฉันกำลังจะพูดให้นายว่าไประเบิดรังนายต้องเก็บไอ้พวกนี้ด้วยเอาไปอัพของอะ แล้วก็นายพยายามอย่าตายนะถ้าตายมันจะตกอะ ทีนี้ก็ไปสีส้มอะ ช่วยเพื่อนด้วยช่วยเพื่อนด้วยโอเคไปส้มไปส้ม
ไปถ้าเราเจอ แมงอะไรไม่รู้
ฝูงบินฝูงบินมาทางนี้มาทางนี้ ดูแลเพื่อนด้วยดูแลเพื่อนด้วย ระวัง มันจะโฉบหัวนายอยู่แล้ว โอเคไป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  เอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอดก่อนตอนนี้ นายมีระเบิดหรือเปล่านายล่อมันก่อนเดี๋ยวฉันจะโยนระเบิดหาพวกมัน ล่อไว้ล่อไว้ถอยออกมาปูติน
ไม่ดีแล้วจ้า
<laughs> มันจะขวิดได้เขาไอตัวนี้ ฉันไม่มีลูกกระสุนปืนใหญ่ปูติน ปั๊มเลือดไว้ปูตินปั๊มเลือดไว้ ฉันไม่มีลูกกระสุนอะช่วยยิงไม่ได้ตอนนี้ โอเค ฉันชุบเพื่อนแป๊บนึง
Bugs. Calling in
นายฉีดหลอดวัคซีนด้วย มันจะทำให้นายพอวิ่งได้อะ
Mag's empty.
ฉันกำลังเรียกป้อมปืนนายรอดไว้ก่อน รอดไว้ก่อน คุมกันป้อมปืนด้วยอย่าให้มันเข้าใกล้ป้อมปืน
Mag's empty.
โอเคเฮ้ยระวังระเบิด
Sweet liberty.
โอเค ป้อมปืนฉันไปไหนวะเนี่ย ป้อมปืนฉันมาแล้ว
Allied destroyer has left the squadron.
<laughs> ไอ้ตาย supply ฉันรอ supply แป๊บนึง นายกด resupply ให้หน่อย นายโยน resupply ให้หน่อย
Mag's empty. Reloading. Requesting orbital.
หนีหนีหนีอู้
Budget running low.
ให้ตายเหอะ นี่มันศพคณาตกรรมของเรา
Approved. Deploying reinforcements.
Ready to liberate.
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่
Mag's empty. Last reload. New mag.
เหลือเราสองคนละปูตินตอนนี้
Requesting advanced weaponry!
นี่นายมาเอากระสุนกับยาตรงนี้
Last reload! Mag's empty.
<laughs> มันยั่วเยี้ยไปหมดเลยรอบตัวนายอ่ะ <laughs> โอเคฉันได้ปืนใหญ่มาละเดี๋ยวฉันยิงไอ้ตัวใหญ่แล้วกัน
Get some! Get some! Reinforcing! Mag's empty!
Ready to liberate.
Reloading!
ไม่ง่ายเลยสำหรับ เกมแรกของนาย โอเค
Bug tunnel
เราไปทำภารกิจสีส้มกันเราไปทำภารกิจสีส้มกัน สีส้มสีส้ม เอื้อ เรียกฉันด้วยปูติน <laughs> นายเอาฉันลงที่ไข่มาด้วย นายเอาฉันไปลงที่ไข่มาเนี่ยนะ
Reinforcements on the way.
นายโดนมันอ้วกใส่ ไอ้ตายอ่ะ ฉันจะสู้หลังชนฝาแล้วกันนะปูติน ฉันว่าภารกิจนี่น่าจะไม่ไหว นายต้องเริ่มจากภารกิจลูกกระจอกซะก่อนอะ แด่เสรีภาพ แด่เสรีภาพ ได้ระเบิดลังมานิดหน่อยละได้เงินมานิดหน่อยอะ โอเค นายยังไม่พร้อมสำหรับภารกิจที่เดือดขนาดนี้นะ เดี๋ยวฉันจะปิดไม่ให้เพื่อนเราเข้าห้องมาก่อนนะ